ร่วมตามรอยโดยเมืองไทยประกันชีวิต คุณตันภัสกรณทีเกิดวันที่ 4 เมษายน ปี 2502 คู่สมรส คุณอิงภาสกรณที มีบุตรธิดาด้วยกัน 3 คน การศึกษาปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการบริหารธุรกิจ แขนงวิชาการตลาด คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ปี 2552 ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง กรรมการผู้อำนวยการบริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้อมราตามรอยคนดี โดยเมืองไทยประกันชีวิต และมาอยู่ที่บริษัทอีซีตานกรุ๊ปจำกัด และจะมีเรื่องมากมายของคุณตันที่จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง เดี๋ยวเราไปพบกับคุณตันเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณตัน สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยที่ให้เกียรติมาคุยกับเราในรายการตามรอยคนดีค่ะเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนดีของประเทศไทยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก่อนอื่นจะถามคุณตันว่า ได้ทราบว่าคุณตันเนี่ยเริ่มต้นมาเกือบศูนย์นะคะ แล้วก็คุณตันต้องทำงานมากมายจนกระทั่งประสบความสำเร็จมีอะไรบ้างเล่าให้ฟังบ้างได้ไหมคะ
โอเคครับก่อนอื่นก็ออกตัวก่อนไม่ได้เป็นคนดีนะพยายามทำดีเฉยๆก็ถามว่าทำอะไรก็ทำมาเยอะแล้วนะครับปัจจุบันบริษัทอิชิตันกรุ๊ปเนี่ยหลักๆก็ธุรกิจก็เครื่องดื่มชาเขียว
อ้าว เวลาท้อแท้นี่คุณตันทำยังไงคะ
ก็เป็นปกตินะครับทุกคนเวลาทำงานนี่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จตั้งแต่วันแรกแล้วก็ ถ้าใครรู้เรื่องราวของผมเนี่ย จริงๆแล้วผมก็เจออุปสรรคเกือบทุกครั้ง ไม่ว่าในครั้งที่ผ่านมาโรงงานผมเนี่ยพอสร้างเสร็จปุ๊บก็เจอน้ำท่วมเลยฮะยังไม่ทันจะผลิตเลย
โอ้โหค่ะค่ะ
แล้วก็ต้องใช้เวลาอีก4 เดือนฟื้นกลับมานะครับ
ค่ะค่ะ
ผมว่าเราจะเจอปัญหา กี่ครั้งเจอเรื่องอะไรไม่สำคัญ ทุกครั้งที่เราล้มก็ต้องลุกขึ้นมา เพียงแต่ว่าก่อนที่จะลุกเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ขึ้นมาให้เกิดประโยชน์ให้สูงสุด
ค่ะ
ซึ่งจากที่เสียคือเก็บว่ามันเป็นเพื่อน เพื่อนคนนั้นชื่อบทเรียน นี่คือการที่เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราทำอะไรอย่างนี้ก็เรียนรู้กันไปทำไปเรื่อยๆมีไม่ท้อก็มีมันแวบหนึ่งแต่เป็นคนที่ไม่ได้เสียดาย โดยเฉพาะไม่หวงบางคนนี่หวงความ เสียหายความเศร้า เสียดายกับความทุกข์ก็อยู่กับความทุกข์ไปตลอดไป
ค่ะ
สำหรับผมนี้ก็ให้มันผ่านไปไม่ถามว่าท้อไหม แวบหนึ่งแล้วก็ผ่านไปอยู่ที่เราเข้าใจว่าเราอย่าไปเสียดายอย่าไปหวงอย่างนี้ผมยกตัวอย่างอะไรสมมติเราขับรถ
ค่ะ
Honda แล้วกัน เรามองไปข้างหน้าก็ BM เราก็ท้อใช่ไหมถ้าเราขับ BM มองไปข้างหน้าเราก็รู้สึกยังไงเขาขับเบนซ์ขับ เครื่องบินเราก็รู้สึกชีวิตเรามัน ต่ำต้อยแย่เลิกกันจริงๆถ้าเราขับรถฮอนด้าเรามองไปข้างหลังเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์
เปลี่ยนแปลง
ข้างหลังมอเตอร์ไซค์ก็มีคนขี่จักรยาน ข้างหลังจักรยานอ่ะมีคนไทยอีกครึ่งประเทศอ่ะไม่มีกระทั่งจักรยานขี่ แต่พอถ้าเราไม่มีจักรยานขี่เนี่ยเรารู้สึกว่าโอ๊ยชีวิตเราแย่เหรอ เราท้อแท้จริงๆแล้วครับเราโชคดีที่สุดแล้วนะครับยังมีคนพิการเลย ที่เขาเดินไม่ได้เราก็พยายามเดินอยู่แล้ว
อืม อืม
ผมว่าอยู่ที่ทัศนคติวิธีการมองเราอย่าไปมองสิ่งที่แบบเนื้อกว่าเราทำให้เราท้อแท้บางทีแล้วครับมองไปอย่างว่าเราไม่ได้เป็นคนแย่ที่สุดหนักที่สุดลำบากที่สุดงั้นเราก็สามารถอยู่ได้
ต้องมองย้อนหลัง ค่ะ ค่ะ ค่ะเวลาของเราวันนี้หมดแล้วนะคะจะมาพบกับอมราได้ใหม่นะคะในวันอังคารหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับ